การตรวจดูระบบการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะให้คนไข้เดินกลับไปกลับมานะคะ แล้วเราก็จะสังเกตท่าทางการเดิน การทรงตัวของคนไข้นะคะ ว่ามีการมีสมมาตรกันหรือไม่นะคะ โดยในคนปกตินะคะ ขากับแขนจะสมมาตรกัน โดยแขนจะแกว่งที่ข้างลำตัวเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะจะให้คนไข้เดิน เดินส้นเท้าเดินปลายเท้านะคะ โดยการ ให้คนไข้เดิน ดูนะคะว่ามีการเซหรือว่า ทำไม่ได้หรือไม่นะคะ ถ้าในคนปกติจะทำได้นะคะ แต่ว่าจะมีเซเล็กน้อย แต่ถ้าคนที่เดินไม่ได้หรือว่าเดินเซมากจะพบในคนที่เป็นโรคสมองน้อยค่ะ ไปนะคะจะเป็นการตรวจการตึงตัวหรือว่า muscle tone นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะนอนมือแนบข้างลำตัวนะคะ โดยเราจะใช้มือข้างหนึ่งจับข้อศอกของคนไข้นะคะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจับข้อมือของคนไข้นะคะ โดยเราจะงอเข้าออกนะคะ เพื่อสังเกตแรงต้านของแขนนะคะ แล้วเราก็จะดูความสามารถในการเคลื่อนไหวของไหล่ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาสังเกตการตึงตัวที่ขานะคะ โดยเราจะใช้มือหนึ่งนะคะ จับไปที่ข้อเข่าของคนไข้นะคะ แล้วก็มือหนึ่งจับที่ข้อเท้าของคนไข้นะคะ โดยเราจะงอขาเข้าออกนะคะ ค่ะ เราจะสังเกตการตึงตัวขณะที่เกิดขึ้นนะคะ หรือเรียกว่า rigidity นะคะ ถ้าคนไข้มีแรงตึงตัวที่มากกว่าปกติ จะเรียกว่า hypertonicity นะคะ แต่ถ้ามีแรงตึงตัวน้อยกว่าปกติ จะเรียกว่า hypotonia and atonia ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจกำลังของกล้ามเนื้อ muscle power or muscle strength นะคะ โดยเราจะ ดูกำลังของกล้ามเนื้อของคนไข้นะคะ โดยการจะให้เหยียด งอเข้าออกแล้วก็การหุบเข้าออกนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ โดยเราจะ ให้คนไข้เกร็งแขนนะคะ แล้วเราก็จะ ดันแขนให้ ดูว่าคนไข้สามารถ สู้กับพลังเราได้ไหมนะคะ ค่ะ ในคนไข้นะคะถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจกำลังของกล้ามเนื้อนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ระยะนะคะ 6 ระดับนะคะ โดยระดับ 0 นะคะ จะหดตัวไม่ได้เลยนะคะ ระดับ 1 นะคะจะเป็นเพียงเห็นหดตัวได้นะคะ แต่ไม่เห็นการเคลื่อนไหวข้อค่ะ แล้วก็ระดับ 2 นะคะ จะมีการเคลื่อนไหวของข้อนะคะ แต่ไม่สามารถยกขึ้นได้ค่ะ ระดับ 3 นะคะ สามารถยกขึ้นได้ค่ะ ต้านแรงดึงดูดของโลกได้ แต่ต้านแรงของผู้ตรวจไม่ได้ค่ะ ระดับ 4 นะคะ คือจะมีกำลังดีขึ้นนะคะ ต้านแรงของผู้ตรวจได้บ้างค่ะ ระดับ 5 นะคะ จะเป็นกำลังปกตินะคะ ออกแรงต้านได้เต็มที่ค่ะ ค่ะสำหรับการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแขนขานะคะ จะมีดังนี้ค่ะ 1. Monoparesis monoplegia นะคะ จะเป็นการอ่อนแรงแล้วก็การอัมพาตของแขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ 2 นะคะ Diparesis or diplegia นะคะจะเป็นการอ่อนแรงหรืออัมพาตของแขนทั้งสองข้างค่ะ 3 นะคะ Paraparesis นะคะ or paraplegia นะคะ จะเป็นการอ่อนแรงหรือการอัมพาตของขาทั้งสองข้างค่ะ 4 นะคะ จะเป็น hemiparaplegia paralysis นะคะ or hemiplegia นะคะ จะเป็นการอ่อนแรงหรือการเป็นอัมพาตของแขนขาซีกเดียวกันนะคะ แล้วก็ quadriparesis นะคะแล้ว or quadriplegia นะคะ จะเป็นการอ่อนแรงหรือการอัมพาตของแขนขาทั้งหมดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจการประสานงานของกล้ามเนื้อนะคะส่วนแขนนะคะเราจะเรียกว่า Rapid Rhythmic Alternating Movement นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะใช้ฝ่ามือตบที่ต้นขาทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะเราจะให้คนไข้นับนิ้วนะคะ ค่ะ โดยเราจะสังเกตนะคะว่าคนไข้สามารถทำได้เร็วหรือช้านะคะ หรือว่างุ่มง่ามหรือไม่นะคะในข้างที่ไม่ถนัดนะคะ คนไข้จะทำได้ไม่ค่อยดีนะคะ แสดงว่าอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีความผิดปกติที่ cerebellum ค่ะสำหรับการตรวจการประสานงานของกล้ามเนื้อวิธีต่อมานะคะ นั่นก็คือ point to point testing นะคะ โดยเราจะให้ผู้ป่วยนะคะ ใช้ปลายนิ้วชี้นะคะ แตะที่จมูกตัวเองนะคะ แล้วมาแตะที่ปลายนิ้วชี้ของผู้ตรวจนะคะ โดยเราจะทำทั้งตอนลืมตาแล้วก็ตอนหลับตานะคะ ค่ะ ถ้าในกรณีที่คนไข้แตะไม่ถูกนะคะ จะ พบในโรค cerebellar นะคะ แต่ถ้าคนไข้แตะไม่ถูกในช่วงตอนหลับตานะคะ จะถือว่าสูญเสีย position sensory ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะทดสอบการประสานงานของกล้ามเนื้อขานะคะ โดยจะเรียกว่า rapid rhythmic alternating นะคะ alternating ค่ะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะ ใช้ปลายเท้านะคะ แตะที่มือ ของผู้ตรวจนะคะ โดยเราจะสังเกตความเร็วและความช้านะคะ ค่ะสำหรับการตรวจการประสานงานของกล้ามเนื้อขาวิธีต่อมานะคะ เรียกว่า point to point testing นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะใช้ส้นเท้านะคะ แตะที่บริเวณหัวเข่าเลื่อนลงมาถึงข้อเท้านะคะ โดยเราจะสังเกตความเร็วความช้านะคะ ในกรณีที่คนไข้ทำได้ช้านะคะ จะพบในโรค cerebellar นะคะ ค่ะ ในคนไข้นะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจปฏิกิริยาสะท้อนหรือเรียกว่า reflex นะคะ โดยเราจะตรวจ reflex ของประสาทสมองนะคะ วิธีแรกนะคะจะเรียกว่า light reflex ค่ะ โดยเราจะใช้ไฟฉายนะคะส่องไปที่รู pupil ของคนไข้ทั้งสองข้างนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ไฟฉายโทรศัพท์แทนนะคะ ค่ะ ในคนปกตินะคะ รู pupil ทั้งสองข้างจะหดรูเล็กลงนะคะ ข้างที่ไม่โดนไฟ แสงไฟฉายส่องนะคะ จะเรียกว่า conscious light reflex ค่ะ ในคนไข้นะคะถือว่ารู pupil ปกติดีค่ะ ค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือ cornea reflex นะคะ โดยเราจะทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 5 นะคะ นั่นก็คือ trigeminal nerve นะคะ โดยเราจะใช้สำลีนะคะ แตะไปที่ cornea ของคนไข้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ถ้าในคนปกตินะคะ จะกระพริบตาหรือขยี้ตาทันทีค่ะ ค่ะ และวิธีที่ 3 นะคะ เรียกว่า gag reflex ค่ะ โดยเราจะใช้ไม้กดลิ้นนะคะ กดไปที่บริเวณโคนลิ้นของคนไข้นะคะ แล้วคนไข้ก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนั่นก็คือจะขย้อนนะคะ โดยเราจะทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 9 นะคะ เรียกว่า glossopharyngeal nerve ค่ะ ในนี้นะคะเราไม่มีไม้กดลิ้นเราจะใช้ไม้ตะเกียบแทนนะคะ คนไข้อ้าปากค่ะ แลบลิ้นค่ะ ค่ะ เนื่อง การขย้อนนะคะเกิดจากการหดตัวของ pharynx ค่ะ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ คือวิธีที่ 4 เรียกว่า jaw reflex นะคะ โดยเราจะใช้ให้คนไข้อ้าปากเล็กน้อยนะคะ เราจะเคาะบริเวณคางของคนไข้ค่ะ คนไข้อ้าปากค่ะ ค่ะ ถ้าในคนปกตินะคะ ขากรรไกรจะเลื่อนเข้าหากันเล็กน้อยนะคะแต่ถ้ามีความผิดปกติรอยโรคที่ upper lower neuron นะคะ เส้นหรือว่าเรียกว่าเส้นประสาทคู่ที่ 5 trigeminal nerve นะคะ ขากรรไกรจะเคลื่อนเข้าหากันโดยตรงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการ ทดสอบปฏิกิริยาสะท้อนของเอ็นนะคะ หรือว่า Deep Tendon Reflex นะคะ โดยวิธีแรกนะคะจะเรียกว่า The Triceps Reflex นะคะ โดยเราจะจับข้อศอกของคนไข้ตั้งฉากนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้เคาะนะคะเคาะที่บริเวณ triceps นะคะ ในที่นี้เราจะใช้ไม้อย่างอื่นแทนนะคะ ค่ะ เราจะสังเกตการตึงตัวแล้วก็การเหยียดออกของกล้ามเนื้อแขนนะคะ ค่ะ วิธีต่อมานะคะ วิธีที่ 2 นะคะ เรียกว่า the bicep reflex นะคะ โดยเราจะใช้ให้แขนกับข้อศอกคนไข้ตั้งฉากนะคะ เราจะใช้ท่าเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไม้เคาะนะคะเคาะที่ด้านหน้าบริเวณข้อพับของคนไข้นะคะ เราจะสังเกตทั้ง 5 นิ้วมือของคนไข้นะคะ ว่าจะกางออกไหมนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีที่ 3 นะคะ เรียกว่า brachial radial reflex หรือว่า supinator reflex นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะ ตั้งข้อศอกเป็นมุมฉากนะคะ มือคว่ำนะคะ แล้วเราก็จะ ใช้ไม้เคาะที่ข้อมือของคนไข้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับการสังเกตนะคะ เราจะสังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อ แล้วก็การกระตุกเบาๆของแขนในลักษณะ งอข้อศอกแล้วก็กระดกมือขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวิธีต่อมานะคะ เรียกว่า the knee reflex หรือว่า patellar reflex นะคะ โดยเราจะ ให้เราจะยกข้อเข่าของคนไข้ขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะเคาะที่ patellar tendon ค่ะ หรือว่าใต้กระดูกสะบ้านั่นเองนะคะ คนไข้ขาขึ้นค่ะ ค่ะ เราจะสังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps นะคะ แล้วก็การกระตุกขา แล้วก็การลักษณะเหยียดออกของบริเวณข้อเข่าค่ะ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ คือวิธีที่ 5 ค่ะ โดยจะเรียกว่า the Ankle reflex นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะไขว้ขาเป็นเลข4นะคะ แล้วก็เราจะจับปลายเท้าของคนไข้งอขึ้นนะคะ แล้วก็จะเคาะที่เอ็นร้อยหวายค่ะ งอขานะคะ ค่ะ เราจะสังเกตการกระตุกของปลายเท้าในท่าของ plantar reflex นะคะ ต่อไปนะคะจะเรียกว่า superficial reflex นะคะ โดยวิธีแรกนะคะจะเรียกว่า plantar response นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะไขว้ขาเป็นเลข4ค่ะ แล้วก็เราจะกรีดจากใช้ของปลายทู่นะคะกรีดบริเวณส่วนโค้งนะคะ มาหานิ้วหัวแม่เท้าค่ะ ค่อยๆขาค่ะ เราจะใช้ปากกานะคะ กรีดมานะคะ ค่ะ เราจะสังเกตการกระดกนิ้วเท้านะคะ แล้วก็สังเกตการหุบลงของนิ้วเท้านะคะ เรียกว่า the abdominal reflex นะคะเราจะใช้ของปลายทู่นะคะกรีดที่บริเวณหน้าท้องนะคะ ทีละด้านนะคะ หรือว่ากรีดใต้สะดือค่ะ ขออนุญาตนะคะ ในที่นี้เราจะใช้เข็มกัดนะคะ ด้านทู่ค่ะ เราจะกรีดเบาๆนะคะ ค่ะ เราจะสังเกตการหดรัดกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ค่ะ และสำหรับวิธีต่อมานะคะ เรียกว่า pathologic reflex ค่ะ โดยวิธีแรกนะคะ เราจะเรียกว่า stiffness of neck นะคะ โดยเราจะจับที่ขมับแล้วขมับของคนไข้นะคะ แล้วก็ยกศีรษะขึ้นนะคะ โดยเราจะให้คางนะคะ ชิดที่หน้าอกนะคะ ค่ะ ถ้าในคนปกติจะทำได้นะคะ แต่ถ้าในรายที่มีการอักเสบของเยื่อบุสมองนะคะ จะทำท่านี้ไม่ได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับวิธีต่อมานะคะ เรียกว่า Kernig sign นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะยกขาทำมุม 90 องศานะคะแค่นั้นแล้วก็จะให้คนไข้เหยียดออกนะคะ ค่ะและในคนปกตินะคะ จะรู้สึกเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อ hamstring นะคะ จึงจะยืดหัวเข่าออกไม่ได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับวิธีต่อมานะคะ เรียกว่า Brudzinski neck sign นะคะ คือเราจะให้คนไข้นะคะ ยกศีรษะขึ้นนะคะให้คางชิดกับหน้าอกนะคะ ค่ะ วิธีนี้นะคะเราจะสังเกตสะโพกแล้วก็ข้อเข่าของคนไข้นะคะ ว่ามีการยกขึ้นมาไหมนะคะ ค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เรียกว่า Brudzinski leg sign นะคะ โดยเราจะยกขาคนไข้ขึ้นนะคะ แล้วก็จะสังเกตขาอีกข้างค่ะ ข้างแรกนะคะ ค่ะ ถ้าในคนที่มีความผิดปกตินะคะขาอีกข้างจะกระดกขึ้นมาทันทีค่ะ ค่ะ และสำหรับการตรวจข้อและกระดูกสันหลังนะคะข้อและกระดูกที่เราพบปัญหาบ่อยที่สุดนั่นก็คือข้อศอกค่ะ โดยเราจะมีวิธีการดูนั่นก็คือ เราจะดูลักษณะการบวมแดงนะคะ หรือว่าการผิดรูปร่างไหมนะคะ ค่ะ และสำหรับการคลำนะคะ เราจะคลำที่ lateral epicondyle นะคะ ค่ะ ถ้ามีการผิดรูปร่างหรือว่าการบวมนะคะที่ข้อต่างๆนะคะ เราจะพบที่arthritis ของข้อศอกค่ะสำหรับการตรวจข้อศอกนะคะ โดยในท่าแรกนะคะจะเรียกว่า active pinch of motor นะคะ โดยเราจะให้คนไข้นะคะเหยียดแขนเข้าออกค่ะ ค่ะ และวิธีต่อไปนะคะ เรียกว่า supination และ pronation นะคะ โดยเราจะให้คนไข้ทำมือตั้งฉาก 90 องศานะคะ แล้วก็พลิกมือเข้ามือออกนะคะ ค่ะ และสำหรับการตรวจข้อมือและมือนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะดูข้อมือและมือนะคะ ว่ามีความพิการหรือว่ามีการผิดรูปหรือว่าการบวมการแดงไหมนะคะ หรือว่าในบางรายอาจจะมีรอยปุ๋มหรือว่านูนชัดเจนนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการคลำค่ะ โดยเราจะคลำลักษณะตำแหน่งและจุดสำคัญนะคะที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามีการบวมการแดงหรือว่าการนูนนะคะในคนไข้นี้นะคะจะมีความปกติค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจข้อสะโพกนะคะ เราจะดูการยืนการเดินของคนไข้นะคะ ถ้าในคนไข้ที่มีพยาธิสภาพที่สะโพกนะคะสะโพกจะเคลื่อนไหวได้น้อยค่ะ แล้วก็จะลงน้ำหนักไปที่ด้านขาที่ไม่มีพยาธิสภาพนะคะ แล้วก็ด้านที่มีพยาธิสภาพนะคะ จะเล็กกว่าด้านที่ปกติค่ะ ในคนไข้นะคะถือว่าปกติดีค่ะ และนี่นะคะจะเป็นการตรวจกระดูกสันหลังระดับคอนะคะ โดยเราจะคลำไปที่กล้ามเนื้อ spinal process นะคะ แล้วก็ body ของ vertebra นะคะ จะคลำดูว่ามันมีกระดูกที่นูนมาไหมนะคะ แล้วก็เราจะให้คนไข้นะคะก้มหน้าเงยหน้าค่ะ แล้วก็ให้คนไข้หันหน้าซ้ายขวาค่ะ ค่ะ ในคนไข้นะคะ ถือว่ากระดูกสันหลังระดับคอถือว่าปกติดีค่ะ